เมาก๋วยเตี๋ยวนะกูว่า
น่าจะอยากเต็มแก่แล้วนะ
แม่จ๋าอยากลำยัง ขอเสียงหน่อยจ้าแม่จ๋า โอ้โห
โอ้โห
เสียงหวาน
เอ้าหนูหนู จัดเป็นวงกลมเลยลูก เดี๋ยวเราจะเริ่มลำวงแล้วอีกเพลงหนึ่งที่ อาจารย์ตีหรือหม่อมตีขอมา
ครับผม
อกอุ่น
อบอุ่นเลย
อบอุ่น
เริ่มด้วยเพลงนี้เลย
ทรงนี้ก็อุ่นจริงๆนะ
โอ้โห
สโลแกนเขามีอยู่
ครับ
ว่าไงนะไอ้ สโลแกนว่าไงนะ
อะไรนะฮะ
สโลแกนอาจารย์ตีว่าไง
อะไรวะนะ
สวยรวยสุขสำเร็จ
สวยรวย อะไรนะ
สวยรวยสุขสำเร็จ
สวยรวยสุขสำเร็จนี่
สุขสำเร็จ
เดี๋ยวเราจะลำวงกันนะครับจะลำวงไปทางนี้นะลำวงไปทางนี้ ก็เขียวบ้างเหลืองบ้างแดงบ้าง
ครับผม
คิดว่าเป็นไฟแดงนะเนี่ยยืนมองดู
โอ้โห
ไม่รู้ใครควงสีเขียวก็ลำต่อได้แล้วกัน
โอ้โห
ถ้าสีเหลืองๆก็ระวัง
ทำไมฮะ
ทำไม
ไม่รู้ดิก็ไประวังก็
เอ้า นักดนตรีบอกว่าวันนี้ไม่เล่นได้ไหมควงแดนเซอร์แทนได้ไหม
เรามีกฎอยู่ห้ามกินคนในทีมงานเดียวกัน
อ๋อ
ครับเขาถ่ายรูปกันนะฮะ
ห้ามกินคนในทีมงานเดียวกันกินข้างๆเวทีได้นะดูเอา
ครับ
อ๋อ
แปลกนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ดีๆจะแดกบันไดทั้งนั้นอ่ะ
โอ้โห คนบ้าอะไรกินบันได
ก็บอกข้างเวที
ถ้ากินลำโพงก็ว่ากันไปอย่าง
เออ
มีแดนเซอร์คนไหนยังไม่ได้รางวัลมั้งลูก มีไหม นักร้องหญิงคนเดียว
อ๋อเหลือนักร้องหญิงนะฮะประจำทีมงาน
อ่ะแล้วเปียวก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยหัวหน้า
เดี๋ยวค่อยขึ้นมาทีเดียวอาพับเนาะชีวิต
กระเทยก็ยังไม่ได้นะ
เออ
เอาทุกวันนี้ใช้เงินเหรอ
ฮะ
ใช้เงินเหรอ
ก็ซื้อกินอยู่เรา วันนี้ว่าจะควงมือกลองกลับบ้านเนี่ย
โอ้โห
มีอีนักร้องหญิงข้างหลังห่วงด้วย
โอ้โห
หัวหน้าบอกแล้วห้ามกินคนในวงเดียวกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแท็กไม้กองก่อนก็ได้
เราไม่ได้กินเราอมลิ้นแต่แตะ
โอ้โห
กินข้าวใช่ไหม
กินข้าวกินข้าว
เราก็เข้าใจผิดว่ามันไม่ได้ซื้อกินเราก็ใส่บาตรให้ทุกวันทุกวัน
อ๋อ โอ้โห
ครับผม
เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปกันสักครู่นะฮะ
ใช่ฮะ
ตอนนี้หมดไปประมาณ100 เฟรมแล้วนะฮะ
แล้วก็ใช้ได้รูปเดียวด้วยนะกูคิด พี่ๆริมรั้วขอเสียงหน่อยแล้ว เดี๋ยวสนุกด้วยกัน เดี๋ยวสนุกด้วยกันเดี๋ยวมันจะมีของแท้กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้
สุดยอด ของแท้ เฮ้ย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
รอก่อนรอก่อน
ใช่ลองก่อน จริงๆเราเลิกเลยก็ได้นะ
โอ้โหเล่นไปไม่พอ10 เพลงจะเลิกแล้ว
อ้าว กราบเรียนเชิญแม่ๆพี่น้องนะครับขึ้นมาบนฟลอร์เวทีได้เลย
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราจะรำด้วยกันใครลุกก่อนรวยก่อน
ครับผม
กับผลงานเพลงนี้ครับอกอุ่นกันแล้วกัน
วันนี้ท่านดร.เหมาทั้งคืน
สนุกกันหน้าเวทีได้นะครับผม
โอ้โหสุดยอด อกสตรีนี่แสนอุ่น แม่คุณทนายถึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อตันตันพันอย่างนี้นะหยดยาวยั่วยวนยีมาอยู่กับพี่เถิดนะแม่มา อกแม่เอ๋ยจังแสนอ่อน ขอนอนก็นุนอ่อนหน่อยนะ นึกว่าทำบุญนะบังอ่อนหล่อนจ้าอย่างเงาเจ้ามันยาโอกดาช่างอุ่นละไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า
หนาวฟ้าหนาว
ฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ
หนาวผู้หญิงหนาวผู้หญิง
หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ใหญ่
หนาวกระเทย
หากพี่หนาวก็เคย อ๋อ มาแม่คุณไหลนุ่นโอ้ น้องเอ๋ยจะขอนอนกดต่างอ่อนถึงตัวตายมียำคลายถ่ายถอนอกสาวๆจังหน้านอนโอบกอดช่าง ใจ เฮ้
อกด็อกเตอร์กอดอุ่นนะ
ด็อกเตอร์ลำสวยที่สุดสงสัยจะได้รางวัล 5,000 นี่แหละ
โอ้โห
ก็คือด็อกเตอร์ได้เอง
ได้เอง
เอ๊ะ อกสตรีนี่แสนอุ่น แม่คุณชะไหนถึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อตันตันพันอย่างนี้นะหยดยาวยั่วยวนยีมาอยู่กับพี่เกิดนะแม่มา อกละแม่เอ๋ยจังแสนอ่อนขอนอนก็นุนอ่อนหน่อยนะ นึกว่าทำบุญนะอ่อนหล่อนจ้าอย่างอนเงาเจ้ามันยาโอกดาจังอุ่นใจ หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ใหญ่หากพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดเจ้านอน อกแม่เอ๋ยจังแสนอุ่น ไม่ถึงอุ่น ถึงตัวตายนิยมกลายตายตอนอกสาวๆจะหน้านอนโอบอ่อนช่างอ่อน ใจ ขอเสียงหน่อยขอเสียงลูกศิษย์อาจารย์ตีหน่อยแล้ว สุดยอด
รำวงกันต่อเนื่องกับ